พี่ดิวธีรภัทรออกมาเคลื่อนไหวขอโทษทั้งน้ำตากับดราม่าที่ไม่จบไม่สิ้น ก่อนหน้านี้ก็ได้ขอโทษไปแล้วแต่ยังไม่จบค่ะ เกิดดราม่าอะไรขึ้นคะบ่าวโจ้ทำไมถึงไม่จบไม่สิ้นสักที
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่อินฟูชื่อดังนะครับ อย่างพี่ดิวธีรภัทรเนี่ย มีดราม่า มารอบด้านเลย
อ่ะ
ในวันเดียวมันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่พี่ดิวไปขึ้นคอนเสิร์ตรับเชิญไปเซอร์ไพรส์บอสแพรวเนี่ยแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันเนี่ยก็ได้มีการ
ค่ะ
อ่ะมีการแสดงแล้วก็มีการยิงมุก มีการแบบว่าพูดคุยกันเกิดขึ้นบนเวที แต่
ค่ะ
คืนเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องครับ เกิดผลกระทบ เกิดดราม่ามาหลายฝ่ายเลย มาหาพี่ดิวคนเดียว จนพี่ดิวก็คือค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นจน
ค่ะ
ทนไม่ไหวจริงๆ ก็เลยออกมาอัดคลิปขอโทษทั้งน้ำตา
ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ อ่า มันเกิดอะไรขึ้นก็คือย้อนไปสักหน่อยว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนาะเราก็เห็นอ่า
อ่ะย้อนไปวันงาน
เห็นคลิปที่พี่ดิวเนี่ยไปขึ้นคอนเสิร์ตนี่แหละ ก็จะมีการพูดคุยกับแพรวพราวเราอะส่วนตัวเราเราคิดว่า เราไม่ได้มองว่าเป็นดราม่านะ เรามองว่าเป็นเรื่องปลดล็อกระหว่างพี่ดิวกับแพรวพราวซะอีก กับบอสแพรวซะอีก
ใช่
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องราวนู่นนี่นั่นขึ้นมา
ใช่ค่ะ
พี่ดิวก็แสดงจุดยืนให้เห็นชัดอยู่ว่า พี่ดิวนั่งอยู่ตรงไหนจุดไหน
แต่พี่ดิวก็บอกว่าเป็นกลางเสมอซึ่ง
อ่า ใช่แต่พี่ดิวก็บอกเป็นกลาง
อ่าซึ่งเราก็พอได้รู้จักกับพี่ดิวกับแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็เป็นคนรู้จักกันมานานแล้วอ่า
อืม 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 อ่ามาขอฟังคลิปในวันนั้นหน่อยเนาะ
คลิปจากคุณต้าสาธุนะคะ
ครับ
แฟนคลับขอให้ลบอีกต่างหาก
อือฮึ
อ่า
ตั้งใจเลยนะก็สุดชีวิตเมื่อวานที่เจอว่าสูงเนี่ยนะครับแต่คือทำให้ภาพแต่ต้องโดนด่าทั้งประเทศนางยังสู้
อ่า
อืม
สู้มาถึงวันนี้ แล้ววันนี้เราไม่ได้มีแพรวพราวกับพี่ผู้ยอดฟินแลนด์นะครับ เรามีแพรวพราวกับซันครับผม
อืม
อืม
อยากจะถามสถานะตอนนี้ คบกันจริงๆหรือจิ้นหรือแค่การแสดงให้กับแฟนคลับครับผม อันนี้ขอช่วงไหนผม ขอให้ผู้ชายตอบแล้วกันเพราะว่าถ้าผู้หญิงตอบมันจะดูตอแหลไป
ให้ผู้ชายตอบว่างั้น
ค่ะ
ผู้หญิงตอบจะดูตอแหล
วิ
ที่ ที่คุยกันที่แบบจิ้นอ่ะพรุ่งนี้อะไรกันอย่างเงี้ยเชื่อไหมหมอนที่บ้านที่ขาดไปสามผืนนะ
อ๋อ พี่ดิวบอกหมอนที่บ้านขาดไปสามใบ
หมอนแล้วพี่ก็ลุ้นว่าดอกจะบอกคบกันก็คบกันไปเถอะ
อืม
ไอ้คือตอนเนี้ยถามว่าเป็นไงผมก็ตรงๆเหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าเราเห็นเราชอบเป็นเรื่องหลายอย่าง ตรงๆนะถ้าเจอแพรวพราวแค่แพรวพราวนะ คนนี้สวย
อืม
เลิศแล้วก็ strong สิ่งสำคัญคืออยากพิมพ์ใจให้แพรวพราวเพราะว่านางผ่านอะไรมาเยอะ นางโดนเนี่ยคนในนี้แหละบางทีอาจจะด่านางแพรวพราวแต่ทองใช่
อืม อ่ะ ประมาณเนี้ยเนาะ
ถามคำเดียวนะครับ
อืม
อดีตที่ผ่านมามันไม่สำคัญหรอกปัจจุบันเราต้องยึดถือปัจจุบันทุกวันนี้แพรวพราวยืนตรงนี้ได้ผ่านดราม่าทุกอย่างมาได้ได้รักแพรวพ วไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่มันตอแหลไป ทุกคนพูดตรงๆนะ หันเจ้าถือดาทั้งประเทศเสียแล้วก็เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆผู้เดียวอะแล้วก็เป็นทางเลือกอะเขากลับมากลับมา ยืนเท่าไหร่เขาก็ไม่กลับมาหรือยังกระทางต้องบอกมานี่คุณให้อภัย หรือให้กำลังใจผู้หญิงคนที่ชื่อแพรวพราวแสงทองไหมครับ
อืมอ่ะก็พูดถึงว่าก็เป็นประโยชน์ที่ดีนะเนาะ
อืม
ที่พี่ดิวบอกว่านั่นแหละว่าคือตลอดที่ผ่านมาเธอก็โดนด่าโดนดราม่ามาเยอะแยะมากมาย
อืม
อืมสำหรับผู้หญิงอ่าผู้หญิงตัวน้อยๆคนเดียวเนี่ยที่ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเลยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาพี่ดิวถามแฟนคลับหน้าเวทีนี่แหละว่าคุณพร้อมที่จะให้อภัยหรือพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวหรือยัง
วันนี้พร้อมที่จะให้อภัยหรือยัง ค่ะ ผู้หญิงอืม แล้วก็อีกหลายๆประเด็นนะคะที่พี่ดิวพูดเราก็มองว่าอ่าการที่พี่ดิวขึ้นไปบนเวทีเนี่ยก็เป็นการสร้างสีสันเนาะให้กับอ่าขณะทำการแสดงของคุณแพรวแล้วก็น้องซันแต่เราก็มองว่าสนุกเฮฮานี่แหละแต่ก็ไม่วายเนาะหลังจากที่ขึ้นไปก็มีดราม่าเยอะแยะมากมายก่อนหน้านี้พี่ดิวก็ออกมาขอโทษ
อืม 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 อืม
นะคะแฟนคลับไปแล้วครั้งหนึ่งและล่าสุดออกมาพูดทางน้ำตาเลยขออนุญาตเปิดคลิปนะคะของพี่ดิวด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
เกิดเหตุการณ์แบบว่าหลังที่เขาก็ไปหยอกไปอย่างมันกะนะแต่ว่าดิวบ่ได้มีเจตนาที่สิมาแบบ เฮ็ดให้ผู้ใดแบบ รู้สึกแบบว่า เออ บ่สำบายใจ แม่ขอขอโทษ เอฟ ซี ขอโทษ เอฟ ซี ซัน เอฟ ซี แพ้ เอฟ ซี บิ๊กโตเกียวมิวสิก
แต่ทุกสิ่งทุกฝ่าย
ขอโทษ ทุกคนที่พี่ดิวสร้างเรื่องเด้อ
น้ำตาไหลเลยนะพี่น้องครับพี่ดิวร้องไห้ไปด้วยเลย
อืม
ขอโทษเด้อ
ไม่คิดว่ามันจะกระทบไปวงกว้างขนาดนี้
อืม
ให้อภัยเด้อ
ไอ้อีหลีพี่น้อง
ให้อภัยเด้อ
อืม ค่ะ
พี่ก็ว่าไปตามผิดแล้วนะครับ
โอ้ยอมรับผิดด้วยนะพี่ดิวอ่ะ
พี่ดิวมาไลฟ์สดวันนี้พี่ดิวก็ไม่ได้มาแบบสิมาขิงเจ้าของว่าเป็นคนดีคนเด่นคนเก่งคนกล้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาก็บ่อยากให้แฟนคลับทุกฝักทุกฝ่ายมันต้องมาตีกันต้องมาแบบ
อืม
อืม
เกลียดกันต้องมาโกรธกันเนาะแฟนคลับ
เออทะเลาะกัน
อืม
ก็บ่อยากได้อยากให้แฟนคลับตีมาอย่างกันเนาะ
อืม ค่ะ พี่ดิวก็คือผิดก็ไปตามผิดพี่ดิวขอโทษละกันที่พอขึ้นไปวันนั้นแล้วก็ทำให้ เอฟ ซี หลายฝ่ายเนี่ยมาตีกันแล้วก็มาดราม่ากัน
ขอโทษอีหลีเด้อ
พี่ดิวรู้สึกแล้วว่าเออตรงเนี้ยพี่ดิวผิดจริง ทุกคนก็
มื้อนั้นก็เขียนจะมื้อนั้นก็เว้าไปอยู่กะนางอธิบายให้น้องแต่ว่าน้องงานหลายทั้งน้องป่วยนะก็
อืม
ค่ะ
เป็นห่วงนางอยู่แต่ว่าแบบ ความรู้สึกนางอาจสิได้รับอย่างมาหลายทั้งดูแลลูกน้องก็คือพี่ดิวแหละทั้งดูแลลูกน้องทั้งดูแลองค์กร
ค่ะ
ทั้งนู่นทั้งนี่จังซี่แหมแฟนคลับอืม
อืม
ก็สิ การคบการคบหาสมาคมของพี่ดิวกับเป็นการคบกันแบบไปมวนไปอย่างซื้อแหมแฟนคลับลังเทีย
อืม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 
ขาแต่คิงไข่มุกแบบอ่ะอยากไปเล่นน้ำนองอยากไปคอนเสิร์ตไปนู่นไปนี่กับไปมวนเห็นว่าแบบคือจะไปขึ้นเวทีน้องนั่นล่ะ
อืม อืม
แต่มันอาจจะผิดทีผิดทางผิดเวลาผิดอย่างไป
อืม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 
อาจจะ แต่อ้ายก็บ่ได้มีเจตนาบ่ดีกับไผจังซี่แหมแฟนคลับอืม
อืม
ก็เป็นน้องทั้งสองคนสองฝั่งอะเนาะ
บ่ได้ผิดใจกับน้อง
อืม
อืม
ให้น้องเฮ็ดงานเต็มที่ครับบ่บ่ได้ผิดใจกันหรืออิหยังอืมแต่ว่าห่วงความรู้สึกกันถ้าเป็นดิวเด้อห่วงความรู้สึกอันทางซัน
อืม
ทางแพ้วที่แบบว่าลางเที่ยดิวเว้าแฮงไปจังซี่แหม
อืม
แต่ว่าเรื่องบิ๊กอะพี่ดิวพี่ดิวคัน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 ในความรู้สึกพี่ดิวคันสมมติคันน้องน้อยใจอะมันก็เป็นไปได้ที่น้องน้อยใจว่าเออพี่พี่ไปขึ้นเวทีจังนู่นนี่นั่นเนี่ยสิเขากะแม่นบ่ล่ะแฟนคลับเพราะว่าเขากะเคยไปขึ้นเวทีโตเกียวบ่อยู่ๆกลับมาขึ้นมันมันอาจจะเออมีมีนิดนึงที่แบบเฮ้ยสรุปว่าพี่ดิวเป็นคนจังไดเป็นคนตอแหลหรือเปล่าหรือว่าเป็นนกสองหัวหรือเป็นจังไดจังซี่แหมแฟนคลับแต่ว่าในความรู้สึกของอ้ายอ้ายอ้ายไปพ้อเขาในจังหวะที่แบบว่าอยู่ๆแต่ไปพ้อกันแล้วก็อ้าวเคยหูจักเนาะเฮาสิทำตัวบ่หูจักเลยมันก็เป็นไปบ่ได้จังซี่แหมแฟนคลับอ้ายบ่เป็นคนมานั่งเฟกแหม
อืม อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เอออ้ายเห็นอ้ายก็แบบเฮ้ย
น้องทั้งสองฝ่ายแหละพี่น้อง
อ้ายก็ยังชูมือชูหยังก็แถมเงินแถมหยังไปจังซี่ในฐานะคนเบิงถ้าตัดความรู้สึกไปว่าถ้าไม่ใช่พี่ดิวคนดังกันในฐานะคนเบิงในฐานะพ่อยกแม่ยกคนหนึ่งที่แบบ
ไป
ไป support เด้อสิแหม
อ่าแต่ชอบทั้งสองคนติดตามทั้งสองคนอย่างเงี้ยอ่า
อืม
แต่ในในในสิ่งที่แบบว่าพี่ดิวขึ้นไปเล่นไปหยังน่ะลางเที่ยข้ามหัวข้ามหางอีหยังพี่ดิวขอโทษซันเด้อพี่ดิวขอโทษแพลวเด้อสิแค่นั้นแหละถ้ามันเล่นแฮงไปคันเฮ็ดให้แฟนคลับบ่สบายใจก็ขอโทษ
อืมอืมอืม อืม
ค่ะ
ขอโพยเด้อ
อ่ะโอเคเนาะ
อ่า
พี่น้องบ่ได้มีหยังดอก
ครับ อืมอ่ะบอดี้มีอีหยังดอกพี่น้องครับพี่ดิวธีรภัทรก็นี่แหละคือรับรู้เห็นดราม่าตั้งแต่หลังจากที่ไปขึ้นตรงนั้นแหละบนเวทีนี่แหละอาจจะมีประเด็นในเรื่องที่แซว
ค่ะ ค่ะ
ยิงมุกกันอาจจะทำให้ไม่พอใจทั้งแฟนคลับของน้องซันเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอาจจะมีการแซวแรงไปนิดนึงแต่ก็
ได้มีการ
ก็เป็นการเอิญเบาเบานัวหัวมวลแซวกันนะคนเพิ่นบ่ได้คิดอีหยังดอกเจ้าตัวเพิ่นเออแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือฝั่งของนี่แหละกลัวว่าทางบอสบิ๊กเนี่ยจะน้อยใจหรือเปล่านู่นนี่นั่น
พูดคุยกับน้องแล้วอ่า ค่ะ แล้วเขาจะมองว่าพี่ดิวเป็นอ่าไม่เป็นกลางเออ
เป็นนกสองหัวไหมหรือว่าไม่เป็นกลางหรือว่านู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นทางนั้นทีขึ้นนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือด้วยเจตนาจริงๆแล้วพี่ดิวอ่ะไม่ได้ที่จะทำให้มันเกิดดราม่าแต่ก็ต้องอ่ะพอมันเกิดดราม่าแล้วก็ขอโทษนั่นแหละพี่น้องครับอ่ะ
อืม แต่ อืม อืม ก็ออกมายอมรับผิดนั่นแหละอ่าค่ะ
อืมเป็นกำลังใจให้พี่ดิวธีรภัทรนะครับมือบางคนก็บอกว่าพี่ดิวก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกอืม
แล้วก็เป็น อืม เอาไงซะพี่น้องเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วเป็นปีแล้วนะคะก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยก็เข้าใจอยู่ว่ารักในในแบบรักแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ที่รักโดยเฉพาะอะไรเงี้ยเขาก็รักโดยเฉพาะ
อืม
ในส่วนของศิลปินที่เขาชอบแต่ศิลปินที่เราไม่ชอบก็
อืม
เลื่อนผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะอะไรที่เป็นดราม่าก็ไม่โยงละกันเพื่อศิลปินที่เรารักละกันเขาจะได้ไม่ต้องปวดหัวกับตรงนี้
ครับ อ่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจทุกฝ่ายเลยแล้วกันนะครับเนาะให้กำลังใจพี่ดิวธีรภัทรให้กำลังใจคุณแพรวพราวแสงทองคุณซันวงศธรแล้วก็คุณบิ๊กด้วยพี่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับก็
ทุกฝ่ายเลยอ่าให้กำลังใจพี่ดิว ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สู้ๆจริงๆเขาน่ะเดินหน้ากันไปหมดแล้วเดินหน้าทำงานทำมาหากินมีแต่คนปังๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีแต่คนปังๆตอนนี้ก็มีแต่คนรวยๆแฟนคลับอย่างเราๆเนี่ยติดตามชื่นชอบชื่นชมรักแล้วก็ให้โฟกัสที่ผลงานของเขาดีกว่านะครับผมเนาะอ่าเลือกเลือกที่เราสบายใจนั่นแหละเราเลือกที่เราชอบอืมอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ เลือกรับแต่สิ่งดีๆอ่าค่ะ สำหรับ สวัสดีค่ะ